สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube นะครับ ก็ นี่จะเป็นไลฟ์แรกๆเลยนะครับที่นะครับผ่าน YouTube นะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็ไลฟ์เฉพาะในทางเพจนะครับ ก็ลองเปลี่ยนมาไลฟ์ทาง YouTube บ้างนะครับ เพราะว่าผมเริ่มทำช่อง YouTube อัพข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการเข้าถึงนะครับ ในการเข้าถึงตัวผู้ชมนะครับ หรือผู้ที่สนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงก่อนนะครับ ผม ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันตามหัวข้อเลยนะครับ ในเรื่องของ กระเทียมนะครับ กลไกของกระเทียมนะครับ กับการ บล็อก นะครับ พวกเชื้อไวรัสนะครับ ทีนี้ช่องนี้นะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้เป็นช่อง ตามชื่อเลยนะครับ เป็นชื่อที่ผมคิดว่าน่าจะตรงกับช่องมากที่สุดก็คือเป็นนักเล่ากลไกนะครับ กลไกในที่นี้หมายถึงว่ากลไกการออกฤทธิ์นะครับ ของสมุนไพรนะครับ สารอาหารนะครับ ที่หรืออาหารนะครับ ที่มีการศึกษาทางการแพทย์ว่ามันเข้าไป ทำอย่างไรในร่างกายนะครับ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ในเชิงของประโยชน์นะครับ หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดในเชิงของผลเสียหรืออาการข้างเคียงนะครับ ก็จะถูกนำมาเล่าตรง ในช่องนี้นะครับ แล้วก็เล่าโดยอ้างอิงนะครับนำมาจากการศึกษาวิจัยนะครับ ที่มีการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจนะครับ ประเด็นนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะผมเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่านะครับ การที่เราจะเข้าใจอะไรอย่างแท้จริงนะครับ เราก็ควรจะรู้ที่มาที่ไปนะครับ ของมันนะครับ ว่ามัน ดูแลสุขภาพได้อย่างไรนะครับ เหมือนกรณีนี้นะครับ เราจะเคยได้ยินว่ากระเทียมมันสามารถจัดการไวรัสได้ มันสามารถที่จะช่วยให้ร่างกายต้านทานหรือสู้กับเชื้อไวรัสได้นะครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่าต่อๆกันมานะครับ แล้วก็มีการใช้จริงนะครับ เพราะกระเทียมก็จัดเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรหรือเป็นยานะครับ ที่มีการใช้แบบภูมิปัญญาโดยเฉพาะบ้านเรานะครับ มาอย่างช้านานนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการอธิบายแบบกลไกแบบชัดเจนนะครับ หรือเป็นที่นิยมนะครับนำมาเล่านะครับ เรามีแต่ พูดง่ายๆคือจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมก็จะมีในเรื่องของการบอกเล่าบอกต่อปากต่อปาก หรือเป็นในเรื่องของความเชื่อนะครับ ต่อๆกันมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าบ้านเราก็น่าจะมีเขาเรียกว่าน่าจะมี จุดนี้ในการที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับให้กับคนที่สนใจนะครับ หลายคนก็ไปอ่านนะครับ งานศึกษาวิจัยนะครับ กระเทียมมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ ลดไขมันในเลือดดูแลเบาหวานนะครับ หรือจัดการไวรัสนะครับ หรือต้านการอักเสบนะครับ หรือช่วยไขมันพอกตับอะไรพวกนี้ลดไขมันลดน้ำตาลนะครับ แต่นะครับเราไม่ค่อยเห็นการพูดถึงว่า คำว่าลดน้ำตาล นะครับหรือลดไขมันเนี่ยมันเข้าไปจัดการอย่างไร มันเข้าไปทำงานยังไง กลไกมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจุดนี้น่าจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และโดยส่วนตัวของผมขอจะเล่าแบบการแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่เล่าแบบภาษาทางการแพทย์มากเกินไปนะครับ เพราะผมอยากสื่อสารกับคนทั่วไปนะครับ ให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ส่วนใครที่มีความสนใจนะครับ มาฟังหรือมาเห็นแล้วนะครับ ผมก็จะมีปกติแล้วผมจะอ้างอิงงานวิจัยตลอดนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาชื่อของงานวิจัยที่ผมขึ้นแสดงนะครับ ไปค้นศึกษาต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนอยากฟังเพื่อนำเป็นความรู้หรือเป็นความรู้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปดูแลสุขภาพแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมีที่มาที่ไปเนาะไม่ใช่แบบการคิดขึ้นมาเองนะครับ ว่า ต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้นั่นเองนะครับ ไหนมาดูนะครับ วันนี้เราจะพูดในเรื่องของกระเทียมกับตัวไวรัสเนาะครับทีนี้งานวิจัยที่ผมยกมาเป็นงานวิจัยตัวนี้นะครับเป็นภาพกลจะเป็นภาพกลไกในงานวิจัยตัวนี้เนาะนะครับเป็นงานวิจัยที่เขาศึกษาในเรื่องของคุณสมบัตินะครับของกระเทียมนะครับ คุณสมบัติของกระเทียมในการจัดการเชื้อไวรัสนะครับ ในการ จัดการเรื่องของปัญหาสุขภาพต่างๆนะครับ ถ้าเราดูตามภาพประกอบนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวกระเทียมเนี่ยมีประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับ ตั้งแต่เป็นในเรื่องของการดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ดูแลเซลล์ตับนะครับ จัดการไวรัสที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับ ดูแลเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ดูแลในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเซลล์ผิดปกติหรือเซลล์ร้ายหรือมะเร็งนั่นเองนะครับ ต้านการอักเสบนะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ หรือคนที่เป็นเบาหวานนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่การศึกษาวิจัยนะครับ ค้นพบกลไกของ กระเทียมนะครับ ในการเข้าไปจัดการนะครับ หรือเข้าไปช่วยส่งเสริมการดูแลสุขภาพ นะครับทำให้นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับนั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ลบ ช่องตัวนี้ออกไปอีกหนึ่งช่อง สิ่งที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะครับ ก็คือว่าเน้นย้ำพูดถึงในเรื่องของกลไกนะครับของตัว กลไกของตัวกระเทียมนะครับ ในการที่จะเข้าไปจัดการเชื้อไวรัสนะครับ ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของกระเทียมนะครับ เราก็จะพูดถึงอะไรครับ พูดถึงเรื่องของสารอะลิซินเนาะ เพราะอะลิซินเป็นสารที่พบในกระเทียมนะครับ เยอะนะครับ แล้วก็เด่น แล้วก็เป็นสารที่ เป็นตัวแทนหรือนำมาใช้ในเรื่องของการศึกษาวิจัยถึงประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพประกอบกันเนาะนะครับ เวลาที่กระเทียมนะครับ เจอกับเชื้อไวรัสเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเชื้อไวรัสเนี่ยเวลาเข้าสู่เซลล์เนี่ยมันก็จะเข้าไปจับกับเซลล์นะครับ อย่างเช่นเราสูดลมหายใจเข้าไปที่มีเชื้อไวรัส มันก็จะเข้าไปจับกับเซลล์นะครับ ในระบบทางเดินหายใจนะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปสู่เซลล์นะครับ พอเข้าสู่เซลล์ในร่างกายเนี่ยมันจะอาศัยเซลล์หรือที่เราเรียกว่าบริเวณที่เรียกว่านิวเคลียสเนี่ย ในการที่จะเป็นโรงงานในการที่จะทำอะไรครับ เป็นโรงงานที่จะทำการ เขาเรียกว่าบ่มเพาะนะครับ แล้วก็จำลองแล้วก็แบ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันเพิ่มจำนวนนะครับ เพื่อที่จะ ก่อให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดง่ายๆคือเมื่อมันมาอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ย มันเข้าสู่เซลล์ได้แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มการแบ่งตัวแบ่งจำนวนตามกลไกของมันเนี่ย พอมันแบ่งจนมันพร้อมแล้วนะครับ มันก็จะออกจากเซลล์ไปเพื่อที่จะไป จัดการหรือไปติดกับเซลล์อื่นๆข้างเคียงนะครับ ในระบบต่างๆร่างกายแล้วแต่เชื้อไวรัสและก็ความรุนแรงนะครับ ความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือการทำงานของไวรัสเมื่อเข้าสู่เซลล์ในร่างกาย ทีนี้กระเทียมหรืออะลิซินนะครับที่อยู่ในกระเทียมเนี่ยมันเข้าไปจัดการได้อย่างไรนะครับ อะลิซินเนี่ยเราพบว่ามันแทบจะมีการศึกษาวิจัยที่ พบถึงเขาเรียกว่าพบถึงกลไกนะครับในการจัดการกับ สีแดงเนี่ยหมายถึงจุด mark ที่ตัวอะลิซินที่อยู่ในกระเทียมเนี่ยเข้าไปออกฤทธิ์นั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ ต้นทางเลยนะครับ เมื่อไวรัสจะเข้าสู่เซลล์เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นคนที่ไปจัดการล็อกประตูไว้นะครับ หรือไปดันประตูไว้นะครับ ไม่ให้นะครับ เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่เซลล์ได้อย่างง่ายดายนะครับ ทีนี้ ตัวไหนที่เล็ดลอดเข้ามานะครับ เมื่อ มันจะเริ่มกระบวนการแบ่งตัวหรือจำลองตัวสร้างโปรตีนหรือแบ่ง RNA ของพวกมันเนี่ยนะครับ ตัวกระเทียมนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีกากบาทหลายจุดตั้งแต่ในขั้นตอนของการแบ่งตัวจำลองตัวมาจะขัดขวาง ทุกทางเลยนะครับ ขัดขวางทุกทางนะครับ แต่นะครับถ้านะครับไวรัสตัวไหนนะครับ มัน หลุดรอดไปได้นะครับ แล้วมันสร้างตัวเองแบ่งตัวเองได้นะครับ แล้วมันจะออกจากเซลล์เพื่อที่จะไปติดกับเซลล์รอบข้างเนี่ยนะครับตัวกระเทียมเห็นไหมครับว่ามันก็ยังไปปิดประตูนะครับฝั่งขาออกได้ด้วยนะครับหรือไปดันประตูฝั่งขาออกให้ด้วยได้ด้วยนะครับไปขัดขวางนะครับไม่ให้ตัวเชื้อไวรัสเนี่ยเข้าไปสู่เซลล์ได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองพูดง่ายๆนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าการที่นะครับ เชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์แล้วเนี่ยอะลิซินที่ได้จากกระเทียมเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติไปตั้งแต่ไม่ให้เซลล์ไม่ให้เชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์ไม่ให้เชื้อไวรัสแบ่งจำนวนแล้วก็ไม่ให้เซลล์ของไวรัสเนี่ยออกจากเซลล์ไปเพื่อที่จะไปติดกับเซลล์อื่นนะครับมันคือปิดทั้งประตูขาเข้าปิดทั้งประตูขาออกแล้วก็รอให้การรักษาหรือยาต้านไวรัสหรือขบวนการต่างๆในร่างกายพวกระบบภูมิคุ้มกันเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆมาลุมจัดการเชื้อไวรัสพวกนี้นะครับมันถึงช่วยส่งเสริมนะครับให้ร่างกายเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นในขั้นตอนของการจัดการเชื้อไวรัสนะครับซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะสอดคล้องกับการที่มีการใช้ในอดีตมานะครับว่าถ้ามีการติดเชื้อนะครับไวรัสเป็นหวัดง่ายเป็นภูมิแพ้ง่ายเนี่ยถ้าทานกระเทียมเนี่ยก็จะเสริมระบบภูมิคุ้มกันซึ่งแน่นอนนอกจากมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันพวกเซลล์เม็ดเลือดต่างๆเนี่ยจัดการ กับตัวไวรัสได้มากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันยังไปช่วยจัดการที่ตัวไวรัสอีกทีหนึ่งด้วยนะครับมันเหมือน2เด้งเลยนะครับจัดการทั้งตัวไวรัสแล้วก็ไปเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับร่างกายก็จะได้ประโยชน์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับจนถึงงานวิจัยสมัยใหม่ที่สามารถอธิบายกลไกได้นะครับว่ากระเทียมสามารถที่จะไปต่อสู้กับเชื้อไวรัสแล้วไปส่งเสริมให้ร่างกายได้รับประโยชน์ในการที่จะสู้กับไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีงานวิจัยรองรับแล้วก็มีงานวิจัยที่นะครับได้รับการยอมรับตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์หลากหลายฉบับนะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าการใช้กระเทียมนะครับมันก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองนะครับผมอันนี้ขอโฆษณานิดนึงนะครับช่องผมนะครับได้รับสปอนเซอร์นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับเซโคมินแล้วก็อะโวคาโด oil นะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของกระเทียมมีส่วนผสมของกระเทียมนะครับช่วยดูแลสุขภาพนะครับใครสนใจก็ทักมาหรือคอมเมนต์มาในช่องของ YouTube ได้นะครับผมอะโวคาโด oil ก็เน้นในเรื่องของระบบไขมันหลอดเลือดนะครับฟื้นฟูเซลล์ตับพวกนี้นะครับเซโคมินนะครับมีผลิตภัณฑ์ ที่ดูแลในเรื่องของการอักเสบของร่างกายข้อเข่ากระดูกนะครับไขมันพอกตับระบบหัวใจและหลอดเลือดได้เหมือนกันนะครับหรือดูแลบำรุงสุขภาพระบบภูมิคุ้มกันคนที่พักฟื้นฟื้นฟูจากการบาดเจ็บหรือการ ป่วยเรื้อรังนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสปอนเซอร์นะครับก็ฝากติดตามนะครับด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับเข้าใจสั้นๆนะครับในเรื่องของชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ากระเทียมกับเชื้อไวรัสเนี่ยมันมีกลไกอธิบายมันมีงานวิจัยอธิบายนะครับอย่าง ชัดเจนนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาที่มีการพูดคุยมาเนี่ยนะครับมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้วมันก็มีภาพชัดเจนในเรื่องของกลไกที่มันสามารถที่จะเข้าไปออกฤทธิ์ได้การรับประทานกระเทียมในรูปแบบของเมนูอาหารถ้าใครชื่นชอบอยู่แล้วร่างกายก็จะได้ประโยชน์นะครับหรือใครอยากลองหรือเราวันนี้เรารู้แล้วว่าช่วงนี้เราเป็นภูมิแพ้บ่อยร่างกายอ่อนแอบ่อยถ้าเราจะทานอาหารแล้วเราจะเพิ่มกระเทียมเข้าไปกินด้วยในแต่ละวันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์นะครับหรือถ้าใครไม่สามารถที่จะทานในรูปแบบของอาหารได้หรือไม่สะดวกนะครับในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการทานผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเราก็จะต้องเข้าใจนะครับแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรคุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะครับมีผ่านอย.นะครับพูดง่ายๆนะครับมันก็จะทำให้เราดูแลสุขภาพได้อย่าง เข้าใจถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ที่สำคัญร่างกายจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับผลิตภัณฑ์ในส่วนของแบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ผมก็มีในเรื่องแบบของ น้ำมันกระเทียมอยู่ด้วยเช่นกันนะครับก็ สามารถที่จะถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็สนับสนุนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับจะพยายามมาไลฟ์สดให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนำข้อมูลนะครับ ที่นะครับ ตามช่องเลยนะครับนักเล่ากลไกนะครับก็จะเน้นกลไกนะครับการออกฤทธิ์ของพืชพันธุ์สมุนไพรต่างๆนะครับในภาวะการเจ็บป่วยต่างๆที่มีการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์มาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะครับเพื่อที่จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมการใช้สมุนไพรหรือสารอาหารหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพให้อย่างเข้าใจแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับใช้แบบคนเข้าใจเราก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับถ้าใช้ตามๆกันมาบางทีก็อาจจะผิดๆได้นะครับผมอันนี้ก็